สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพาทำสองหน้าจอนะครับ ทำให้มันได้สองหน้าจอเข้าแอปอะไรก็ได้นะครับสองแอป นะครับมา เดี๋ยวผมรอก่อน นี่นะครับ แล้วก็เลื่อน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 นะผมติดตามช่องพี่นิมแล้วก็กดออกตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนอันนี้ก่อน ให้เรากดตรงอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะกดเราก็กด ผมกดเฟซนะ ผมจะเล่นเฟซไปด้วย ดู YouTube ไปด้วย นี่นะ พอเราทำได้แบบนี้แล้วเราก็กดออกครับ แล้วเราก็ อยากได้อะไรเป็นหน้าจอหลักก็กดครับไปที่อันนั้น แล้วก็กดนี่ครับ แยกเปิดในมุมมองแยกนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องกดนะครับ กดแค่ตรงนี้เข้าไปเลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราก็ดูได้สองอันแล้วนะครับ ดูได้ทั้งคลิปนะครับ นี่ เดี๋ยวผมดูช่องพี่เนมโชว์ไปหนึ่งที นี่ครับ
ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องจะมาดราม่านะครับ
เราก็เล่นเฟซไปด้วย
นี่
เอ้ยเล่นเฟซไปด้วยได้
ดู rank ผมเหลือ rank Gold อ่ะเอามาลด rank ได้ไงอ่ะ GM อ่ะแล้วผมจะขึ้นแดงอยู่แล้วอ่ะแล้วคนที่เขานั่งเก็บ
เอ้ยเข้าร่วม
rank ทั้งวี่ทั้งวันอ่ะน้องๆที่เขาอุตส่าห์โดดเรียนออนไลน์มาเล่นอ่ะเออไม่ใช่ทำไมต้องมาลด rank กันแบบนี้ผมไม่เข้าใจตอนนี้ใครที่กำลังเก็บ
เข้าร่วม
rank แดงอยู่ก็สู้ๆนะครับผมก็ GM จะมาลด
อะไรวะมีอะไรมั้ง
rank แกล้งทุกคนอีกแล้วอ่ะทุกคนครับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่4นะครับทุกคนครับวันที่4ตอนนี้เนี่ยก็
สำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้นะครับ นี่แหละวิธีทำง่ายๆ จิ๊บจิ๊บคลิปคลิปเลยนะครับทุกคน bye bye ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ